นบประนมรวมใจหทัยราษฎร์ กราบพระบาทองค์บดินทร์ปิ่นวิถี ถวายพระพรทรงดำรงวงจักรี พระชน 86 ปี วาระบวร 5 ธันวาคมอุดมวาน เฉลิมพระชนพรรษาการสโมสร อัญเชิญพรไตรรัตน์จรัสพร นิรันดรขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระบารมีคุ้มครองไทยไปทั่วล่า มวลประชานิรทุกข์สุขสรรเสริญ ตามรอยบาทมั่นคงทรงดำเนิน ราษฎร์ร่วมเดินทางยิ่งใหญ่ได้พอเพียง จากโครงการเขาหินซ้อนสู่ช่างหัวมัน พระราชดำริทรงทันดีใจแบบเยี่ยง กว่า 4,000 โครงการมาคู่เคียง พัฒนาพอเพียงราษฎร์ร่วมทาง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พรพิสุทธิ์มงคลวนิช อธิการบดี และศาสตราจารย์ศรีศักดิ์จามรมาน อธิการบดีกิตติคุณ พร้อมด้วยคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม